สวัสดีครับ มีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel นะครับผม วันนี้ Madenz Gaming นะครับ Wuthering Waves เดี๋ยววันนี้มาแนะนำกันต่อกับเกมนี้กับสิ่งที่ควรรู้นะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้นะครับผม เพราะว่าเป็นระบบสกิลแล้วกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบสกิลของตัวละครกันว่าสกิลมันคืออะไรบ้าง ใช้ยังไง คอนเซปต์คืออะไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคน น่าจะเร็วๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นว่าสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่อย่างผมแล้วกัน <laughs> คือถ้าใครที่มาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่น Closed Beta หรือไม่ได้ test กันมาก่อน หรือว่าไม่ได้หาข้อมูลกันมาก่อนเนี่ย จะงงนะครับ เพราะว่าสกิลมันคืออะไร Forte คืออะไร Outro skill คืออะไร Intro skill คืออะไร เนี่ยมันยากมากนะท่านผู้ชม Resonance คืออะไรนะครับ ก็มาตัวละครนะครับ ก็คือตัวละครเราเนี่ยเรียกว่า Resonator นะครับ Resonator ก็คือตัวละครแต่ละตัวนั่นเอง ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสกิลเขาอยู่หน้านี้นะครับ นี่หน้าสกิล เราก็ต้องอัพสกิลด้วยนะ อย่าลืมอัพสกิลกันด้วย สกิลเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อัน หก สกิลที่เราต้องรู้นะครับ อันแรกคือ Basic Attack อันนี้ยากง่ายๆนะครับ ทั่วไปเลยการกดตีธรรมดา ตีธรรมดา คลิก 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 รวมไปถึงการชาร์จตีแล้วก็ Mid Air Attack จะอยู่ตรงสิ่งที่เรียกว่า Basic Attack เราก็รวมไปถึงการ Dodge ด้วยนะ Dodge Counter อะหลบแล้วก็สวนอ่ะ อันเนี้ยก็อยู่ที่ Basic Attack เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสวนแรงตีธรรมดาแรงหรืออะไร Mid Air ตีกลางอากาศแรง Heavy Attack แรงก็ให้อัพ Basic Attack ถัดมาสิ่งที่เรียกว่า Resonance Skill คืออย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเราเรียกว่า Resonator Resonance เนี่ยมันจะมี Resonance Skill กับ Resonance Liberation ไอ้ Resonance Skill เนี่ยมันคือ Skill E ถ้าใครเล่นในคอมนะ สกิลธรรมดา สกิล E ที่ไม่ใช่ ulti นะครับ ก็กดไปนะครับ สกิลนี้ไม่ยากก็คือสกิลธรรมดาที่ไม่ใช่ ulti ส่วน Resonance Liberator เนี่ยมันจะเป็น ulti นะครับ ulti ก็คือเก็บ Energy เนี่ยแล้วก็เกจ ulti เต็มแล้วก็ปล่อย ulti นะครับ ก็คือ Resonance Liberation นะ อ่ะ มาทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันงงนะครับก็คือ Forte คืออะไรวะ Intro Skill Outro Skill คืออะไร คือตอนแรกที่ผมมาเล่นก็งงมากเลยนะ Intro อะไรวะ Outro Skill คืออะไรวะ ใช้ยังไง ใช้ยังไงด้วยนะ ต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่ะ มาดูวันแรกเลยนะครับ Intro ก่อนแล้วกัน Intro Skill Intro Skill กับ Outro Skill จะไปคู่กันนะครับ ก็คือเวลาเล่นนะครับ ตัวละครเนี่ยในทีมอ่ะเนี่ยในทีมเราจะมี สาม ตัวนะครับขวามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวไปมาได้เสมอ cooldown ไวมากแบบนี้แล้วปุ๊บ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 อย่างที่เห็นกันไปนะครับ เวลาเล่นก็คือเปลี่ยนตัวมาสับกันตีได้อย่างรวดเร็ว Intro Skill ก็คือ Intro กับ Outro นะ เวลาเราจะใช้เนี่ย เราต้องเก็บเกจเกจเนี่ยมันเรียกว่า Concerto นะครับ Concerto ศัพท์ยากชิบหายเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวหาก่อน ปึ๊บปึ๊บ Concerto อยู่ไหนวะ มีไหมเนี่ย ไม่มี มันคือ Concerto ก็คือไอเกจเวลาที่เราตีไปเรื่อยๆ มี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 นี่นี่นี่เนี่ย Concerto มันย่อเป็นคำว่า con นะครับ Concerto Gauge ก็คือเวลาที่เราตีไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วตัวด้านขวามือเวลามีแสงกระพริบกระพริบสีขาวกระพริบกระพริบเนี่ย ก็คือ Concerto Gauge เต็มแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวแล้วก็ออกสกิล Intro Outro ได้ อ่ะ อีกทีนึงนะครับ Intro กับ Outro เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ Concerto Gauge เต็ม Concerto Gauge เต็มเมื่อไหร่ เต็มเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันจะเห็นแสงสีขาวกระพริบกระพริบตรงสามตัวละครที่เราอยู่ในทีม
Keep your fangs sharp.
เพราะฉะนั้นถ้าเรากดเปลี่ยนตัวเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับ จะปล่อยสกิล Intro อ่ะ <laughs> Intro in แปลว่า in แปลว่าเข้าเอาง่ายๆ in คือเข้ามานะ out คือออกไป เพราะฉะนั้น เวลา Concerto เต็มก็คือเวลาที่มันมีแสงกระพริบ สมมติผมเล่นในตัวนี้อยู่นะ ผมเล่นตัวเวรีน่าอยู่ใช่ปะตีปุ๊บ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 แล้วข้างๆสีขาวมันก็เด้งวิบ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 คือ Concerto Gauge เต็มแล้วเนี่ย แล้วผมกดเปลี่ยนตัวไปเป็น คาชาโร่เปลี่ยนตัวที่สองเปลี่ยนเปลี่ยนตัวปุ๊บ ไอตัวเวรีน่าที่ออกไปอ่ะก็คือ out ออกเวรีน่าจะปล่อยสกิล outro นะครับ แล้วก็ตัวที่เข้ามาคือคาชาโร่ใช่ไหมคาชาโร่จะปล่อยสกิลที่เรียกว่า intro นะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า outro intro skill แต่มันจะปล่อยก็ต่อเมื่อ Concerto Gauge เต็มนะครับ อย่าลืมตรงนี้สำคัญ ไม่ใช่ว่าเนี่ยผมยืนอยู่เฉยๆผมตีไปเรื่อยๆ แล้วคอนไอยังไม่กระพริบเลยสีขาวยังไม่กระพริบเลยแต่ผมเปลี่ยนตัวละ มันไม่ปล่อยสกิลอะไรทั้งนั้นนะ มันแค่เปลี่ยนตัวมาตีเฉยๆนะครับ แต่สกิลพิเศษไม่ออก ถ้าจะให้สกิล intro outro ออกเนี่ย ต้องรอให้ด้านขวาขึ้นสีขาวกระพริบกระพริบก่อน เดี๋ยวผมมี test ให้ดูไม่ต้องห่วงนี่บอกคอนเซปต์ก่อนนะครับ อ่า เอาเป็นว่าอันนี้คือ intro outro skill นะครับ ก็อย่างเช่นนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เวรีน่าเนี่ย สมมติผมเอาเวรีน่ายืนสนาม ผมตีไปจน Concerto Gauge เต็มละ เออ เดี๋ยวก่อน Concerto Gauge เนี่ย ได้จากไหนอ่ะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนน่าสงสัยละ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นผมก็งง Concerto Gauge มันคืออะไรได้จากไหนวะ มันจะได้มาจากการที่เราใช้สกิลสกิล E หรือว่าสกิล ulti เองก็ตามเนี่ย เนี่ย มันจะบอกเลยว่า Concerto Energy ได้เท่าไหร่ ถ้าเราใช้ ulti นะครับ Concerto Energy ได้ ยี่สิบ ถ้าเราใช้สกิลธรรมดา Concerto ได้ สามสิบ ถ้าเราตีธรรมดา มีไหมวะ อ่ะ Concerto นะครับ ตีธรรมดาไม่ได้ได้ ไม่ได้ได้ Concerto นะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณตีธรรมดาไปเรื่อยๆ แล้วแม่งเต็ม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ไอตัวไอ Concerto Gauge เต็มเพื่อใช้ Intro Outro เนี่ย คุณต้องเอาตัวละครกดสกิลนะครับ กดสกิล E กดสกิล ulti กดไปเลย แล้วก็ dash หลบ dash หลบกับ parry parry คืออะไร parry คือการที่มันตีแล้วชนกันเป้งพอดี จังหวะที่บอสจะหวด แล้วพอมันมีวงกลมสีขาว ถ้าเรากดคลิกหรือกดตีทัน มันจะเกิดการ parry ดาบชนกัน ปิ้ง นั่นแหละ parry dodge จะเพิ่ม Concerto ด้วย ตีธรรมดาไม่เพิ่ม Concerto นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอย่าลืมนะครับ คุณก็ต้องเก็บ Concerto Gauge ให้เต็มก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนตัวเพื่อที่จะใช้ Intro และ Outro อ่ะ ทีนี้พอเกจ Concerto เต็ม สมมติผมเล่นเวรีน่าอยู่ผมตีไปจนเต็มละนะครับ ผมเปลี่ยนตัวเป็นคาชาโร่เพราะฉะนั้นเวรีน่าเราต้องออก skill Outro skill นะครับ เพราะว่าเวรีน่าเราเป็นคนที่อยู่ในสนามแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก เพราะฉะนั้นเวรีน่าจะปล่อย Outro skill อ่ะ ซึ่ง Outro skill ของเวรีน่าก็คือนี่ครับ ตรงกลางตรงนี้นะ จะเป็น Outro skill ของตัวละคร อย่างเช่นเวรีน่าเนี่ยใครมีนี่คือดีมากนะ พอเวลาเราเล่นเวรีน่าอยู่บนสนามแล้วเราเปลี่ยนตัวเวรีน่าออกเนี่ย มันจะ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับ ใช่ปะวะ อ่าใช่แป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อไม่ได้ heal ยังไม่ heal เออ heal heal ถูกแล้วเนี่ย จะ heal เพื่อนร่วมเพื่อนตัวละครในทีม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี หก วินาที แถมยัง buff damage ให้ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละเวรีน่ามันถึงโหด เป็นสาย sup ที่โหด ก็คือตีให้ Concerto Gauge เต็ม แล้วก็เปลี่ยนเวรีน่าออก เวรีน่าจะ heal เพื่อนทุกคนในทีม หก วิ แถม buff โจมตี อ่ะ สมมติผมเปลี่ยนไปเป็นคาวชาโร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคาวชาโร่ต้องปล่อย skill Intro นะครับ เพราะว่าเข้ามาเข้ามาในสนาม คาวชาโร่ปล่อย Intro skill Intro skill ของคาวชาโร่คืออะไรครับ นี่ ก็คือโจมตีด้วยดาบสายฟ้า ก็คือมันจะเรียกฟิงอ่ะ เออ มันเอาเอาร่างแยกมาฟันฟิงฟิงนั่นแหละที่คุณเห็น เดี๋ยวคนเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่ะ สมมติผมเล่นคาวชาโร่ไปเรื่อยๆ ฟันบนสนามไปจนคอนเซอร์เกอร์ Concerto เตะ gauge เต็มอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วผมเปลี่ยนคาวชาโร่ออก เพราะฉะนั้นคาวชาโร่จะปล่อย skill Outro skill ก็คือ skill นี้ ก็คือเรียก summon เรียกร่างแยกออกมาฟัน ฟิงไอ้ร่างร่างโคลนออกมาในร่างสายฟ้าคู่หูออกมานะนะครับ อ่า สมมติผมผมเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้บ้างจีหยาน จีหยานก็จะปล่อย Intro skill เข้ามาในสนามนะครับ ประมาณนี้แหละ เฮ้ยแม่งยากดี อันนี้เป็น skill ถัดมา Forte ครับ Forte อีกอย่างหนึ่งที่แม่งยากชิบหายนะ Forte นี่คือเหมือน passive passive ของตัวละครความพิเศษของตัวละครนะครับ ซึ่งไอ Forte เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับสิ่งนี้ ทุกคนจะเห็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้กดคลิกดู มันคือเกจที่อยู่บนเลือดนะครับ มันคือสิ่งที่พิเศษของแต่ละตัวละครจะพิเศษต่างกัน อย่างเช่นไอตัวนี้นะคาวชาโร่เนี่ย มันจะมีเกจ Forte ซึ่งถ้าเกิดว่าเกจเต็มแล้วผมกดชาร์จตีเนี่ย มันจะปล่อย skill ที่เรียกว่า Mercy Mercy ก็คืออะไรนะ ปราณีไร้ความปราณีนะครับ ข้าจะสะบั้นเจ้า ตีให้แหลกอะไรเงี้ย ก็คือถ้าผมเก็บเต็มครบสามมันเมื่อไหร่เนี่ย ผมกดค้างปุ๊บเนี่ย มันจะปล่อย Mercy เลย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเก็บเกจเต็มตอนที่อยู่ในในร่าง ulti เนี่ย มันจะมี ห้า เกจผมกดตีธรรมดาเนี่ย มันจะตีแบบ Death Messenger นี่ อันนี้คือ Calcharo Forte ก็คือสิ่งที่พิเศษของตัวละครนั้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นในตัวเนี้ย Calcharo ถ้าใครจะเล่นให้เก่งก็คือ ตีไปเถอะ ตีไปจังหวะเกจเต็ม สามหลอด แล้วคุณกดค้างปุ๊บเนี่ยมันจะฟึบแล้วก็ฟึบแรงมาก เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ไม่ต้องกังวล ส่วนส่วนถ้าไปดูเวริน่าบ้างเวริน่า Forte กับความพิเศษของเขาก็คือมันจะมีเกจสี่อันสีเหลืองนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เกจสีเหลือง หนึ่ง อัน โดยการกด Heavy Attack นะครับแป๊บนึงนะ อ่ะ ก็คือใช้ หนึ่ง เกจเรากด Heavy Attack เนี่ย กดชาร์จตีอ่ะ มันจะใช้ หนึ่ง เกจเวลาเราใช้ หนึ่ง เกจมันจะ heal เพื่อนในทีมนะครับ นี่เลยเป็นสาย heal นั่นเองนะ จะชาร์จตีกลางอากาศก็ได้หรือชาร์จตีบนพื้นก็ได้จะเป็นการใช้เกจหนึ่งเกจเพื่อให้ heal เพื่อนนะครับ ซึ่งเกจเนี่ยมันจะได้มาจากการตีธรรมดา เราตีธรรมดาครั้งที่ ห้า ตีธรรมดาครั้งที่ ห้า เนี่ย V แล้วก็การใช้ skill แล้วก็การใช้ intro outro intro อย่างเดียวมันไม่ได้บอก outro เนี่ย คือมันจะบอกด้วยว่าเราจะได้เกจมาจากไหนนะครับ ให้อ่านด้วยนะ เนี่ย ส่วน Calcharo ได้เกจมาจากไหนนะเหรอ ขอดูก่อน เนี่ย Calcharo จะได้เกจมาจากการตีธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็การปล่อย skill นะครับ อืม ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าใครงงก็ลองย้อนดูอีกทีนึง แต่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยาก คอนเซปต์แม่งแปลกใหม่แล้วกัน แปลกใหม่ มีความมีจุดเด่น สนุกดี อ่ะ มาเดี๋ยวให้ดูของจริงกันบ้าง พอคอนเซปต์ไปแล้ว เดี๋ยวในเกมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมเล่นใช่ไหม ผมก็ควรจะเอานี่มา เอาเนี่ย เอาเวรีน่ามาก่อน ตีเวรีน่าจนกว่า Concerto จะเต็มแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยน ตัว
Going against wind.
มา เอาเอ็มหนึ่ง Concerto ของเวรีน่าได้มาจากไหนครับ ขอดูก่อน เวรีน่าจะได้ Concerto มาจาก Intro แล้วก็การปล่อย skill เพราะฉะนั้นผมต้องเปลี่ยนตัวไปเรื่อยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยน
Grow for me.
เนี่ยปล่อย skill ไปก่อน แล้วก็ปล่อย skill คือการได้ Concerto เกตคือต้องปล่อย skill เยอะๆนะ ปล่อย skill กับหลบนะครับ ปล่อย skill กับหลบ เนี่ยเนี่ยเต็มหน้าสีขาวสีขาวทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมเล่นเป็นจี้หยานอยู่ ถ้าฉะนั้นผมเปลี่ยนเป็นกดสองปุ๊บ นี่ อันนี้ปล่อย intro แล้วก็ผมได้ outro ของจี้หยานคือมีวงวงสีเขียวเนี่ยเป็น outro ของจี้หยาน ซึ่ง outro ของจี้หยานคือ ถ้าเกิดว่าผมกดชาร์จตีมันจะปล่อยมังกร เอาหายไปละไม่ทัน อันนี้ Concerto เต็มละ อ่ะผมเปลี่ยนไปเป็นเวรีน่าปุ๊บเวรีน่า intro ครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นสายฟ้าไหมอันนั้นคือ outro ของ Calcharo อ่ะผมเต็มละ นี่ อันนี้คือ intro ของจี้หยานคือ กระโดดพุ่งเมื่อกี้แหละนะ อย่างที่ทุกคนเห็น เนี่ย ต้องขยันหลบ ขยันเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้นี่เดี๋ยวผมใช้ไอ Forte ให้ดูนะ ก็คือผมมาใช้ gauge เหลือง เนี่ยเห็นไหม heal เพื่อนใช้หนึ่ง gauge heal เพื่อนใช้หนึ่ง gauge นะครับประมาณนี้
Imitation.
แล้วก็นี่ intro ปึ๊บ นี่แบบนี้เลย แล้วก็นี่ครับ skill พิเศษของคาชโลคือเต็มสามรอบผมกดชาร์ตี นี่ Mercy นี่คือ Mercy ครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวหวดแม่งให้ตายเลยทีนี้ ulti ไปครับ คือต้องบอกว่าเล่นยากอย่างที่บอกนะ ไม่ง่ายเลยนะทุกคน ไม่มีคำว่าง่ายในเกมนี้ อ่ะ Outro Intro มา นี่ intro ด้วยจีหยาน
Tell truth from facade.
หวด เนี่ยถ้าอยากฮิวผมก็ต้องเล่น ผมก็ต้องเล่นตรงนี้แล้วก็กดชาร์จตี ชาร์จตีครับฮิวเพื่อน หลบนี่ outro intro เนี่ย intro ครับ intro ปึ๊บ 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 เรียบร้อย อ่ะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้น <laughs> ไปฝึกกันดูแล้วกันนะ ฝึกใช้ intro outro กันเยอะ เพราะว่า intro outro เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ intro outro กับ Forte ความสัมพันธ์พิเศษ อย่างเช่น อย่างที่บอกนะ ถ้าจะมีใครมีวาเลน่าแล้วจะฮิวเพื่อนอย่าลืมตีเก็บหลอดเหลืองนะครับ โดยการใช้ skill โดยการตีธรรมดาฮิตที่ห้าเก็บหลอดเหลืองแล้วก็กดชาร์จตีเพื่อฮิวเพื่อนนะครับ ประมาณนี้แหละ เป็นเกมที่ยากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็คอนเทนต์เกมก็มีมาเรื่อยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้ ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย หรือมีใครมีคำแนะนำอะไรเพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมเกมก็บอกกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไปเจอกันต่อใน part ถัดไป เดี๋ยวมีอะไรมาจะมาแนะนำกันต่อ สวัสดีครับ